<laughs> ไม่รู้แมวใครนะคะ เข้ามาในบ้านนะ เมียวเมียวเมียวเหรอลูกอะฮะ น่ารักไหมลูกฮะ เออ มาหาหญ้ากินเหรอลูกฮะ น้องเขามาหาหญ้ากิน โอ้โห น่ารัก <laughs> โอ้ย น่ารักจะไม่เมีย โอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย กินหญ้าลูกฮะ หาหญ้ากิน หนูมาหาหญ้ากินเหรอลูก สงสัยแมวข้างบ้านนะเนี่ย ไม่รู้ชื่ออะไรนะเนี่ยเนาะ โอ้โห <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาอะไรกินละ รกลูกตรงนั้นน่ะ รกปะ หญ้ารกลูก หาที่อึที่ฉี่ ไปไหนลูก เดินเข้าไปหาหญ้ากิน แมวสองสี <laughs> เมย์เลยได้คลิปเลยนะคะ ได้คลิปน้องแมวนะคะ ได้คลิปน้องแมว <laughs> ไปทั่วแล้วนะคะ เอาพงหญ้าไปทั่วแล้วนะคะ นก เพื่อนค่ะ โอ้โห น่ารักหลายหลายนะคะ โอ้ย น่ารักเกิน <laughs> น่ารักเกิน <laughs> น่ารักเกินคำบรรยาย โอ้โห น่ารักเหลือเกิน น่ารักเหรอลูกอ่ะ หนูน่ารักไหม เมย์ไม่รู้เป็นอะไรนะคะกับหมากับแมวนะคะ เนี่ยมาพันขาแล้ว <laughs> จะมาพันขาแล้วนะคะ ไปไหนลูก เดินตามแหละ เดินตามแล้วนะโอ้โหโอ้โหว้ายโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ย <laughs> น่ารักจังเลย ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ <laughs> แมวข้างบ้านนะคะ แมวข้างบ้านเข้ามาเล่นกับเมย์ด้วยนะคะ <laughs> บาย ไปนะไปต่อนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ สายหาง